สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่กับรถยอดฮิตยอดนิยมในอดีตจนถึงปัจจุบันครับ อดีตเคยแรงเคยหล่อเคยดัง เกิดที่ แดนอาทิตย์อุทัยหรือว่าแดนปลาดิบ หรือว่าแดนซูโม่ โกเบโก sk045 ครับนะโกเบโกยูตานิ045เทียบเท่า Mark True 120 K3V4 BD1 แพ็ก70ครับ roller 6 carrier 1สีเหลืองมะปราง พร้อมลุยน้องเปิดอยู่ที่ 380,000 นะครับ 380,000 เน็ต 380,000 ครับเอาไปใช้งานได้เลย โซ่อย่างเหลืองอาราม Mark Three นั้นไฟฟ้าเต็มมาฝั่งโน้น 42,000 ครับหรือว่า 420,000 อินวอย อาจจะมีควันนิดๆแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับนะเจ้า Mark Two คันนี้ เอาไปวางท่อเอาไป ทำทุ่งน้องนาหรือว่าทำสวนทำไร่ได้หมดครับนะ ไม่มีปัญหา เทียบเท่า120ผลิตที่2รุ่นนี้ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% ครับนะ Mark 1 Mark 1 Mark 2 ปัจจุบันเป็น140 LC รุ่น 11 รุ่น 11 นะครับอันนี้ถือว่ารุ่นปู่รุ่นทวดเลย ถ้า Mark 1 control ยาวนี่ control สั้นนะน้อง control สั้นนะครับ 0982723752 พร้อมลุยครับ เอาไปเกียร์ริงเอาไปทำงานอะไรก็ได้ ไม่มีปัญหาครับ ยกตัวเดินได้เลย นี่ครับ 38,000 ครับพร้อมลุย สีสวยมากครับ เหลืองมะปราง นี่ครับ อะไรที่มีทุนน้อยโอ้ 380,000ถือว่าไม่แพงครับนะ เฉพาะรถ60ก็ 300,000 แล้วนะครับ ที่เพิ่มอีกหน่อย เพิ่มหน่อยใช้งานได้เลยครับนะ เอาไปใช้ได้เลย ช่วงล่างสวยสวยมากครับนะเฟรมไม่มีผุ นะ รถนี้ก็ ไฟฟ้าเต็มครับนะ โอ้ สงสัยจะดีดนะคนขับนี่ สายดีดแน่เลย หลบเกือบไม่ทันพี่น้อง แอร์เย็นครับแอร์เย็นทั้งคู่ ครับพร้อมลุยเลย ชอบนะดูตัวนี้นี่ เฟรมสวย บูมอาร์มสวยครับ ก็จะมีรั่วซึมมีไหมไม่มีครับนะแห้งดีเก็บหมดแล้ว นี่ครับแท็ก70เลยนะ โอ้เกือบ80แล้วสวยแท็กนี่ กิ๊กครับกิ๊กอยู่ สนใจจัดไปครับ รถอยู่บุรีรัมย์แพ็คคูมีสีฟ้าครับสีฟ้าอีก2คันนะ สีฟ้าก็อยู่ โอ้ สีฟ้านี่ ราคาประมาณนี้ครับ38เหมือนกันสีฟ้าครับ40 42 43พี่น้องมีครับนะ เอา ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ